สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ท่านไหนที่เกิดราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนก็ลองเข้ามาเช็คดวงดูนะคะ ว่าดวงจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดกับคุณบ้างในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ การพยากรณ์นะคะทำนายเป็นภาพรวมคร่าวๆของคนหมู่มากนะคะ ไม่ได้ดูดวงใครเฉพาะเจาะจงนะคะ ชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนตุลาคมนี้ดวงชะตาบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะจะเป็นห่วงคนในบ้านนะคะ เป็นห่วงครอบครัวรักครอบครัวมากขึ้น หรือทำอะไรเนี่ยคุณจะนึกถึง ครอบครัวเป็นหลักนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีแรง มีแรงแอคทีฟหรือมีกำลังใจ มีพลังงานบวกนะคะ ที่จะทำในสิ่งดีๆนะคะ เพื่อที่ให้ครอบครัวของคุณเนี่ยมีความสุขสบายนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะพยายามสร้างหลักฐานความมั่นคงให้กับตนเองนะคะ สร้างเงินสร้างทอง สร้างงานสร้างอาชีพ หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นช่วงที่ สร้างเนื้อสร้างตัว นะคะ พยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว ทำให้ตนเองเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้หรือ เป็นช่วงที่โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินการหารายได้หาเงินมากเป็นพิเศษด้วยเช่นกันนะ แล้วดวงก็ยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนคุณมีโอกาสที่จะมีสังคมมากขึ้น เข้าสังคมบ่อยขึ้น มีเพื่อนมากขึ้น มีการติดต่อหรือมีการพูดคุยสื่อสารกับคนกลุ่ม กลุ่มที่มันเยอะขึ้น หรือในในเรื่องของการเข้าสังคมต่างๆเนี่ยคุณจะเป็นในลักษณะที่ว่าคุณจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ จะมีความโดดเด่นนะคะ ในวงการที่คุณอยู่ ในที่ทำงานที่คุณอยู่ คุณจะมีเครดิต มีความน่าเชื่อถือ หรือได้รับการยอมรับจากสังคม ณ ตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงคุณเนี่ย ช่วงที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ มี ใครเห็นก็อยากเข้ามาทำความรู้จัก อยากเข้ามาพูดคุยนะคะ ดวงบอกในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคหรือมีลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์เข้ามาด้วยนะคะ ก็จะแปลได้ว่ามีโอกาสที่จะดำเนินการเกี่ยวกับหลักทรัพย์ เช่น มีโอกาสที่จะได้บ้าน ได้รถ ได้ร้านค้า ได้สำนักงานใหม่ ได้อาชีพใหม่ เกิดธุรกิจอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าดวงเนี่ยต้องมีลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน และดวงก็ยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่คุณนั้นนะคะ จะแต่งกับงาน โฟกัสเรื่องงาน คิดเรื่องงานหรือพยายามที่จะหาไอเดียใหม่ๆนะคะ ที่จะดึงดูด ลูกค้านะคะ หรือดึงดึงดูดผู้อื่นเนี่ยให้ เข้ามาสนใจในงานของคุณที่ทำนะคะเรื่องงานเนี่ยนะคะ ชาวเมถุนเนี่ยดวงบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ อะไรใหม่ๆทางการงานเพิ่มเติมนะคะหรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะ มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะทำงานอะไรคุณจะมีการวางแผนมีการคิดให้มากมากกว่าเดิมหรือเขาเรียกว่ามีแผนมีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของงานที่ รับผิดชอบหรือในเรื่องของงานที่ดำเนินอยู่นะคะแล้วก็ชาวราศีเมถุนเนี่ย การงานของคุณเนี่ยในช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าจะมีคนคอย เขาเรียกว่ามีคน อิจฉานะมีคนริษยานะคะหรือเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานก็ได้นะชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงาน ย้ายงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็ งานที่ทำอยู่เนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะได้สิ้นสุดลงมีโอกาสได้ได้กระทำในสิ่งใหม่ทางการงานได้บุกเบิกได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานด้วยเช่นกันแล้วก็มีโอกาสโยกย้ายในเรื่องของ ที่ทำงานมีโอกาสย้ายงานเปลี่ยนงานย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกันในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะหรือท่านใดเนี่ย หรือจะแปลว่ามีโอกาสได้ไปทำงานไกลถิ่นไกลบ้านเกิดมีโอกาสที่จะไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลอย่างนี้ก็ได้นะคะดวงโชว์มาในลักษณะนี้ เอาเป็นว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นแบบครั้งใหญ่หรือแบบที่คุณ ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะเรื่องงานเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงหรือมีความ มีการเปลี่ยนถ่ายโอนบางอย่างทางการงานเกิดขึ้นละกันนะคะต่อมาถ้าสุขภาพชาวราศีเมถุนหลักๆต้องระวังเกี่ยวกับ ระบบน้ำในหูไม่เท่ากันการวิงเวียนศีรษะฝีหนองน้ำเหลืองระบบคอเจ็บคอคอเจ็บ การพักผ่อนน้อยไม่เพียงพอปวดหัวปวดศีรษะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของเงินชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงโชว์มาว่ามีโอกาสถูกหวยนะ หรือมีโอกาสที่จะ ท่านใดเนี่ยที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยนะคะมีโอกาสถูกหวย ซื้อเลขถูกซื้อลอตเตอรี่ถูกซื้อหวยถูกอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ดาวการเงินเนี่ยนะคะคุณมีโอกาสที่จะมี ถ้าในเรื่องของรายจ่ายต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่เสียเงินไปกับการใช้หนี้ใช้สินหรือเสียเงินไปกับคดีความบางอย่างนะดวงโชว์มาในลักษณะนี้หรือจะแปลว่าการเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะรั่ว การเงินเก็บไม่อยู่เก็บเงินไม่อยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องเงินเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินหรือมันมีปัญหาในเรื่องของคดีความทางการเงินเกิดขึ้นด้วยเช่นกันดวงบอกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ดวงก็ยังบอกอีกว่าเรื่องเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนบางอย่างนะคะ แล้วมัน เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะนำเงินไปต่อเงินหรือนำนำเงินที่มีอยู่ไปลงทุนเกิดขึ้นไม่เช่นนั้นจะแปลว่า ท่านจะต้องเสียเงินไปกับเด็กไปกับลูกกับหลานมีรายจ่ายเกี่ยวกับลูกกับหลานเกิดขึ้นท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงก็ต้องเสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นกันนะคะก็เป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณจะมีความทะเยอทะยานในการหาทรัพย์เข้ามานะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีความทะเยอทะยานในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวมากขึ้นพยายามที่จะทำให้ตนเองเนี่ยมีความมั่นคงหรือมีมีหลักแหล่งมี ความมั่นคงที่มัน ที่มันแบบ เป็นช่วงที่คุณจะทำเพื่อผู้อื่นด้วยนะเป็นช่วงที่ทำอะไรคุณจะคิดถึงครอบครัวเป็นหลักหรือ ได้กำลังใจจากคนในครอบครัวนะคะก็มีโอกาสที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้มีความมั่นคงมีหลักมีหลักปักฐานให้กับตนเองได้นะคะจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะในแต่เรื่องการเงินเนี่ยก็ต้องระวังรายจ่ายเพราะว่าดวงเนี่ยเงินมีโอกาสรั่วเก็บเงินไม่อยู่มีหนี้สินมีคดีความหรือเสียเงินไปกับคดีความบางอย่างเสียเงินไปกับการใช้หนี้ใช้สินนะคะแต่มีโอกาสถูกหวยนะดวงบอกมาในลักษณะนี้ แล้วก็ถ้าเป็นในด้านความรักชาวราศีเมถุนเนี่ยคนมีคู่ดวงบอกว่าคนรักจะเจ็บป่วย คู่ของคอคู่คุณกับคุณเนี่ยจะห่างเหินกันมากขึ้น นะคะแล้วก็มีเหตุให้ต้อง ห่างเหินในเรื่องของทางกายไม่พอก็ห่างเหินในเรื่องของสภาพภาวะจิตใจความรู้สึกด้วยเช่นกันนะคะคนรักมีโอกาสเจ็บป่วยแล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของ คนโสดคนโสดเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่ต่างชาติต่างภาษา นะคะคนที่ผ่านการแต่งงานหย่าร้างมาแล้วเข้ามาชอบมาข้องเกี่ยวกับคุณถ้าคุณไม่อยากได้คนเป็นม่ายคุณก็ต้องได้ <laughs> เพราะว่าจะมีคนที่เป็นม่ายเข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณมากค่ะ